ผมมาสิบกว่ารอบผมกับหัวได้งานผมมารอบแรก
สวัสดีครับบ่าวแม่น พาทัวร์ครับรอบนี้ครับ มาน้ำพุร้อน ท่าปายน้ำพุร้อนท่าปายครับ พาลูกทัวร์มาเที่ยวชมน้ำพุร้อน ตอนนี้กำลังสิ
เอาแต่ยังว่าผมนอนมาเหมือนเพื่อนด้วยกันครับแม่รับผมก็รับ
เดินขึ้นมาชม ต้นกำเนิดน้ำพุร้อนครับผม ต้นกำเนิดน้ำพุร้อน มาแต่ใส่มาเบิ่งกันพี่น้อง
มาตลอดทาง
รถมันมาดูจำได้ดี
รถมันจำช่างได้
แม่นครับ รถออโต้เลยมัน
เฮ้ยนี่บ่บ่มันไงบ่มันแท้ๆ
พูน
มันนี่ก็ฮ้อนแม่นบ่นี่
ฮ้อนเลยนะ
มันแท้ตัวนี้ มันมีถังแก๊สต้มตัว
น้ำจากใต้บาดาลขึ้นมาเขาก็ต้มเอาแล้ว ได้รูปสวยๆหลาย
ได้ไหม ได้ได้จักรูปอยู่ลูก
โป่งน้ำพุร้อน
เห็นว่ากินกับมาทันมันถึงนะ
เออ
ข้างล่างบ่มีกินเลย เพราะมันไหลจากข้างเครื่องลงไปมันเหมือน
อืม
ข้างเครื่องมันห่อนครับบ่มีผู้ใดเหลือ
ฝากกดติดตามกด subscribe ครับ ติดตามไว้ เที่ยวทั่วไทยครับ
แต่ว่าอยู่ อยู่เชียงใหม่อะ
บ่าวแม่นไปใส่พี่น้องก็สิเห็นหม้องหันแล้วครับโอม
อยู่ฝางแห้งกว่าบ่ง่ายเลยอยู่ฝาง
ฝากติดตามไว้ครับ ต้นกำเนิดน้ำพุร้อน อายห้วยห้วย ต้นกำเนิดน้ำพุร้อน
น่าสิแก้ไขได้อยู่ดอก ตกลงไปว่าต้องใส่ แม่นครับ
โป่งน้ำพุร้อน เบิ่งเอาเด้อพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นโป่งน้ำพุร้อนครับนี่ครับบ่าวแม่นมา เที่ยวเหนือรอบนี้มาแวะโป่งน้ำพุร้อน